Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม นาวาอากาศเอกสว่างนิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกัน และระงับอัคคีภัยขั้นรุนแรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน โดยมีนายประเสริฐจำรัสศิรณี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายชรินทร์สินสงวน หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมพิธี เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การลดและคัดแยกมูลฝอยแบบครบวงจร ในสำนักงาน ตามโครงการจัดการมูลฝอยอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจ เรื่องการลดและการคัดแยกขยะในสำนักงาน และการนำขยะมาสร้างมูลค่าให้แก่พนักงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดเพื่อให้เกิดการจัดการขยะมูลฝอยอย่างยั่งยืน มุ่งสู่สำนักงานสีเขียว โดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายวิสิตประยูรสวัสดิเดช รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการใช้งานระบบการประชุมออนไลน์ให้กับชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้นำชุมชน ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชุมชนสังคม ตลอดจนสามารถบริหารจัดการชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ สามารถถ่ายทอด และแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน โดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี ณ ห้องประชุมหนึ่งชั้นสาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม เทศบาลนครนนทบุรีจัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรี สมัยสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลที่สำคัญ อาทิ ญัตติขอความเห็นชอบเพิ่มจำนวนอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น ญัตติขอความเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญประจำสภาเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อศึกษาโครงการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสีย บริเวณทางเข้าบ้านธนารักษ์ ข้างสถานีสูบน้ำกสท และโครงการจ้างที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาจัดทำแผนแม่บท master plan และศึกษาความเหมาะสม ระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวสมรักกิ่งรุ่งเพชรผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมรับฟังการประชุม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้น สี่ อาคาร สอง สำนักปลัดเทศบาลจัดโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลักสูตรปฐมนิเทศพนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจ แบบแผนการทำงานในเทศบาลนครนนทบุรี รับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของหน่วยงาน หน้าที่ของตนเอง และสิทธิตามกฎหมายที่ตนได้รับรวมทั้งได้รับการปลูกฝังปรัชญา เพื่อเป็นบุคลากรเจ้าหน้าที่รัฐที่ดี มีคุณภาพ พร้อมปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจของเทศบาลนครนนทบุรี ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม นาวาอากาศเอกสวรรค์นิยมเหตุรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายวิสิตประยุนสวัสดิ์เดช รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมรับมอบเสื้อจากบริษัทไนท์แอปพาเรลจำนวน สองพันสองร้อย ตัว โดยมีนายสรวิทย์เลิกจิรติการที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ร่วมรับมอบ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม นายธนพงษ์ชนะเดชากุล รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริม และพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน โดยเป็นการจัดอบรมในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการล้างถนนนนทบุรีหนึ่งและบาทวิถีบริเวณหน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และออกเยี่ยมบ้านพร้อมทั้งออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มและประชาชนทั่วไปในชุมชนณซอยสามัคคีชุมชนวัดปากน้ำชุมชนหมู่สามตลาดขวัญซอยทานสำลิดซอยเรวดีและชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อเพิ่มความครอบคลุมการได้รับวัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครนนทบุรีต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.